แจ้งมัน
เป็นช่วงพักทานอาหารนะครับ ก็ หลังจากเรารีวิวข้ามเรือมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะทานอาหารกับพี่แปงก่อน นะครับ มื้อหนึ่งแล้วก็พี่แปงก็จะพาเข้าไปดูในโรงเรียนส่วนอื่นด้วย นะครับพี่ส่วนลึกๆกว่านี้นะครับ
ใช่ครับ
คุยไปด้วยนั่งไปด้วย สั่งอาหารด้วย
แต่ในเมนูเนี่ย ในเมนูเนี่ยจะเป็นอาคารเก่า
อ๋อเป็นภาพเก่าเลยใช่ไหมพี่
ใช่ ในเมนูเนี่ยจะเป็นภาพเก่าเป็นภาพโรงเรียนสมัยก่อน
อืม
เนี่ยครับ
เออเจ๋งว่ะ เนี่ยนะ
ไม่ใช่ครับจะเป็นเป็นภาพเก่า
เนี่ย เป็นตึกเก่า
ใช่ครับ
อ๋อสุดยอดเลยอ่ะ
เป็นตึกเก่าภาพเก่าสมัยก่อนนี่คือเนี่ยนี่นี่นี่คือจะเป็นแบบนี้เลยสมัยก่อน
ถือว่าวันนี้ ถือว่าวันนี้เรามาลึกเลยนะพี่โทรศัพท์เข้าเยอะทั้งวันเลย
ครับ เอ่อ บางทีสั่งของไปสั่งพวกไอ้นี่ไอ้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
นอกจากผัดไทยมีอะไรอีก
สั่งออนไลน์สั่งของมาอย่างเงี้ยอืม
ครับสั่งออนไลน์ใช่ไหมพี่
เป็นเป็นกับด้วยครับ
เพราะเราเราเลี้ยงแมวไงบางทีเราก็ต้องบางทียาแมวเงี้ย
ครับ
อาหารแมว
ครับ
แล้วก็ตอนนี้มา
จานเดียวจานเดียวผัดไทยแล้วมีอะไร
มาเล่นต้นไม้ด้วย
ต้นไม้ด้วย
เออต้นไม้ด้วย
อืม
เป็นข้าว
ข้าวผัดอย่างนี้เหรอ
เล่นพวกบอล บอลสี
บอนไซเหรอบอนสีบอนสีเหรอพี่อืม
บอลสีบอลสีเออ เล่นพวกบอลสีแล้วก็พวกอ่าต้นไม้ที่แบบแปลกๆอะไรเงี้ยเออเล่นอยู่
ครับพี่
ดีไหมครับ
เออก็เห็นพี่แปงโพสต์อยู่นะโพสต์ในเฟซอะ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่ได้ขายแล้วต้นไม้ยังไม่ได้ขายหรอกคือเรา
ยังไม่ได้ขายใช่ไหมพี่ เพิ่งเริ่มเหรอ
เออเพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มคือเริ่มเพิ่งเริ่มทำแล้วก็แต่ว่า
ครับ
เราชอบด้วยเราก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไอ้นี่ไว้ก่อน
อ๋อเลี้ยงไปด้วย
เออเลี้ยงไว้ก่อน
ค่อยๆ
งั้น
แต่
ทำไป
ข้าวดีกว่าพี่เที่ยงแล้วหิว
แมวอ่ะแมวอ่ะตอนนี้คือหลักๆคือแมว
ขายแมว
อืมแมวไม่พอขายใช่ไม่พอขาย
คือเพาะเพาะเลยพี่
มันจะทานยากไง
ไม่พอเลยใช่ไหม
อืม
พันธุ์อะไรครับตอนนี้พี่แมวเออพี่พี่พี่แปง
exotic
exotic
ครับ exotic ขนสั้น
อ๋อเป็นสำหรับคนเดียวหรือสอง
ขนสั้นใช่ไหมพี่อ๋อใครสนใจก็สั่งแมวกับพี่รูแปงได้นะครับ
นะฮะ
ใหญ่
ไม่ทันขายครับ
ไม่ทันขายเลย
ไม่ทันขายไม่ทันขายนี่เหลือเหลือเหลืออีกเก้าตัว
ผัดไทยเอางั้นผัดไทยหมดก่อนเลยพี่ เพราะว่า
ครับ
ครับผม
เก้าตัวนี้
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับทวนอาหารเป็นผัดไทยสี่ท่านเลยนะครับ
ครับ
เอาเหรอ
เออเพราะมันเป็นชุดใหญ่ไง
อ่า อ๋อผัดไทยได้ก็ได้
นะครับ
เครื่องดื่มมีอะไรแนะนำบ้างพี่
เราจะมีเป็นน้ำอัญชันนะครับผมตอนนี้ครับผมแล้วก็พวกน้ำผลไม้
อ่า แอลกอฮอล์ไม่ขาย
อ่าช่วงนี้ก็ยังยัง
ยังห้ามอยู่ เขายังไม่ได้เอส
อ๋อยังอ่ะ
เอ
เอาเหรอ
ตกลงมีผัดไทย
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมส่งให้แขกสักครู่
เช็คให้เช็คให้หน่อยนะเพื่อนมือกล้องผมไม่ไหวแล้วฮะ
มือสั่นแล้ว
มือสั่นเนี่ย
มืออย่างเงี้ยฮะ <laughs> ถ้าได้สักขวดคงจะดีขึ้น
ก็อันนี้จริงๆสมัยก่อนมันเป็น shop shop ตะไบ
ครับ ครับพี่
แล้วก็ด้านข้างด้านข้างที่บอกอ่ะด้านข้างที่ที่มันที่มันเป็นตรงนั้นเป็นห้องอ่ะ
ครับ
มันจะเป็นทางเดิน
ครับพี่
ทางเดินที่เข้าอาคารเรียน
ครับพี่
มันจะมีเนี่ยถ้าเราไปเนี่ยตรงนี้ข้างหลังเนี่ยตรงนี้มันจะมีมีธง
ครับพี่
ธงยังอยู่
อืม
แล้วก็มีอาคารอาคารอาคารเรียนเนี่ยยังอยู่แต่ว่าตอนนี้เขาเป็นห้องพัก
ครับ
เป็นห้องพักไปแล้ว
อ๋อ
ธงชาติ
ธงชาติยังอยู่
อ๋อเป็นเขาเรียกเป็นแนวของเสาธง
ไม่เสาธงยังอยู่เลยยังอยู่เลยก็คือเสาธงยังอยู่อาคารรูปแบบอาคารอยู่แต่ว่าเป็นเขารีโนเวทใหม่
ครับพี่
อืมแต่เขาคงอันที่เป็นเอกลักษณ์ไว้อยู่
ใช่ก็ เอ่อเนี่ยมันจะเป็นอาคารด้านด้านด้านข้างเนี่ยเราก็จะเดิน
ครับ
เดินไปเดินมันจะเป็นอาคารแต่ก่อนสมัยก่อนด้านข้างเนี่ยตรงต้นต้นกล้วยอ่ะ
เนี่ยตัวนี้นะพี่
ครับ มันก็เป็นทางเดินทางเดินไปว่าจะมีห้องน้ำ
ครับ
ห้องน้ำอยู่ขวาแล้วก็เดินออกไปหน่อยก็จะเป็นอาคารเรียน
ครับพี่
แล้วก็พอเดินออกไปนิดนึงด้านด้านเขาเรียกว่าด้านหลังเนี้ย
ครับ
ข้างหลังเนี่ยก็คือจะเป็นโรงอาหาร
โรงอาหาร
ใช่โรงอาหารแล้วก็ที่คนที่เดินเข้ามาจากด้านนู้นอ่ะเดี๋ยวผมจะพาพาพา
ใช่ ที่พี่แบงค์บอกว่าเข้าเข้าทางนู้นก็ได้ด้วย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาเข้าวัดดาวที่ลงลงเรือจากวัดดาว
ครับวัดดาว ครับพี่
เดี๋ยวผมจะพาเดินดูว่า
ครับ
เข้าในซอยจากวัดดาวเนี่ย
ครับ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศตรงนั้นเป็นยังไงอันนี้คือบรรยากาศคือเราเข้าทางด้านหน้า
อื ม เดี๋ยวจะเข้าอีกฝั่งหนึ่ง
อ่าใช่ก็คือเนี่ยเราเด็ดด้านอีกข้าง
ด้านข้าง
ด้านข้างอ๋อเออดีดี
ด้านข้าง
คืออินสมัยพี่ก็คือเท่ากับว่าด้านแม่น้ำเขาเรียกด้านหน้า
ดี
อ่าใช่
ถ้าคนมาทางฝั่งธนเนี่ยจะเข้าทางว่า
ไม่ใช่ก็คือคือสามารถเข้าด้านหน้าเนี่ย เข้าได้สองทาง
ครับพี่
คือมาข้างหน้าเนี่ยคือถ้าปะโป๊ะโป๊ะทางโป๊ะห้องพระสุเมนใช่ไหม
ครับ
ก็คือตรงที่ที่ชี้ให้ดูอันนี้คือคือเข้าด้านนี้แต่ถ้า
อ๋อก็เข้านี่เลย
มาพระอาทิตย์
ครับพี่
ก็จะเข้าทาง
วัดดาว
วัดดาว
ครับ
แล้วก็เดินเลาะเข้ามา
อ
แล้วหรือถ้าบางคนบางคนเนี่ยก็จะมาทางวัดดาวเลยโดยตรงเลยเพราะว่า
ื ม ครับ
ตรงนี้ถ้าเราพูดอะยังไม่เห็นภาพ
ไม่เห็น
ต้องแต่ต้องเราต้องไป
เดี๋ยวพี่แปงพาไปดู
อ่าใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวหลังจากเราทานอาหารเสร็จพี่แปงจะพาไปดูหมดเลยห้องที่พี่แปงพูดเมื่อกี้ ห้องน้ำอยู่ตรงไหนโรงอาหารอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ
แล้วก็ออกไปทางเดินตรงวัดดาวที่พี่บอกนะ
อ่าใช่
ตรงไหนวันนี้ให้เจาะลึกไหนๆว่า พี่รูแปงก็มาแล้วนะครับเอาแบบว่าให้รู้ไปเลยว่าตรงไหนเป็นทางไหนอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วท่านผู้ชมก็เรียนรู้ไปกับเราด้วยเพราะว่าคนเนี่ยก็จะสนใจตรงนี้ตอนนี้อินเยอะมาก
ครับ ครับ
นะครับก็เรียนรู้ไปเลยว่าเออสมัยก่อนเนี่ยพี่แปงเรียนเนี่ยเดินทางไหนเข้าทางไหนใช้ชีวิตยังไงในโรงเรียนประมาณนี้นะครับ
ครับ
ถือว่าเป็น
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วตอนนี้ถึงที่ปลอดภัย
เป็นความรู้ด้วย
ก็ เราอยู่อยู่ข้างในเนี่ยปลอดภัยแล้วครับปลอดภัยแล้วเพราะว่าในโรงเรียนเนี่ยพอเข้ามาแล้วเนี่ย
ปลอดภัยแล้วนะพี่ ครับ
จะออกเนี่ยออกไม่ได้
ออกไม่ได้
อ๋อต้องออกเวลาเลิก
อ่าออกใช่ครับ นอกจากอาจารย์จะปล่อยให้ออกถึงจะออกได้ถ้าไม่ปล่อยออกออกไม่ได้ครับ
อืม อ
คือืเข้ามาแล้วเนี่ยคือ
ม
กระโดดเรียนไม่ได้
ไม่ได้ละ ถ้า โดดไปจะโดนแน่นอนโดนป่าแน่ครับ เพราะทุกคนเราเข้ามาเนี่ยก็จะอยู่ในโรงเรียน
อ๋อคือหมายถึงว่าเข้าแล้ว
เข้าแล้วออกไม่ได้
สมมติรอบเช้าเข้ากี่โมงนะพี่
รอบเช้าเข้าแปดโมงแปดโมงครึ่งเลิกสามโมง
เลิก แล้วพี่บ่ายเข้ากี่โมง
สามโมงครึ่งเราเลยเจอเยอะไง
คือเรามาเรียนโรงเรียนอื่นภาคเช้าเลิก
ใช่
มันก็จะมาจ้ากับพี่พี่แปงพอดี
แล้วแล้วระหว่างเช้ากับบ่ายพี่
อือ
เหตุการณ์ที่มันเยอะสุดคือเช้า
เอ่อ
มากกว่าหรือว่า
บ่าย บ่ายมากกว่า
บ่ายเยอะกว่าแล้ว
บ่ายมากกว่าเจอเจอเยอะเจอมากกว่าเพราะว่าบ่ายเนี่ย คืออย่างเช้าเนี่ย
ครับ
อ่าเลิกกลับบ้านไปเนี่ยรถมันกำลังติด
ครับพี่
รถมันกำลังติดซึ่งมันมันก็ มี
ครับ
มีปะทะกันแต่ว่าโอกาสที่จะเจอตำรวจเยอะมาก
อื
ที่ตำรวจค้นตำรวจจับอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นช่วง
ม
กำกำลังเลิกเรียน
ครับพี่
แล้วก็แต่อย่างบ่ายเนี่ย
ครับ
เราออกจากที่ไปมาทุ่มหนึ่ง
ครับ
เราออกจากที่ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งกว่าจะขึ้นรถกว่าจะอะไรอีกก็ประมาณอย่างน้อยก็ไม่ทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งหรือสองทุ่ม
ครับ ครับ ครับ
ออกที่เดินทางไปสมมติสองทุ่มประมาณทุ่มสองทุ่มออกมาเนี่ย
ครับ
เราจะเจอรอบเช้า
ครับ
รอบเช้าโรงเรียนอื่น
อ
อืม
ที่
ืม
เขาเลิกเรียนแล้วแล้วที่เขารอรอรอเราอะรอบเช้า
ที่เก็บตกอ่า
ครับ
เราก็เจอรอบบ่าย
ครับ
รอบบ่ายของของโรงเรียนอื่นอีก
อ่า
ครับ
เราไปเจอรอบบ่ายแล้วก็เจอรอบค่ำ
อื
โรงเรียนอื่นอีกซึ่ง
ม
มัน
มันเยอะกว่า
มันเยอะกว่ามัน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 
คือถ้าเช้าอ่ะ
แล้วมันมืดน่ะมันมืดเราเรามองไม่เห็น
ถ้าเช้าเนี่ยเท่ากับเจอเจอเจอรอบเดียว
ใช่
แต่บ่ายแต่รอบบ่ายของพี่อ่ะเจอของทุกโรงเรียนทุกรอบเลย
ใช่
อืม
ก็คือมันมันมันถามว่า ตรงเนี้ยเราไม่รู้หรอกว่าว่าโรงเรียนไหนบ้างที่มาดักหรืออะไรเงี้ยเพราะว่า เพราะว่ามัน เราไปเนี่ยมันเยอะก็ถึงบอกว่ามันต้องคอยดูตลอดทาง
ครับ
ก็คือ ขามาเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องระวัง
ครับพี่
เพราะว่าเรามาในขามาเนี่ยเราเราก็จะเจอพวกพวกโดดเรียนนะพวกรอบเช้าที่โดดเรียน
ใช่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 
พวกโดดเรียนแล้วก็ จะเจอพวก อ่ารอบบ่าย
ครับ
รอบบ่าย แล้วก็
ก็บ่ายที่จะมาเรียน
อ่าใช่ แล้วโอกาสเจอมันเยอะมากอ่ะแต่ว่าขากลับเนี่ย
เรียกได้ว่าเจอเกือบทุกโรงเรียนอ่ะ
ทุกโรงเรียนเลย
แต่ขากลับเนี่ย ขากลับเนี่ยคือ
เจอหมด
มันเจอหมดเลยเพราะว่าเราต้องระวังตั้งแต่ออกจากสนามหลวงเลยเนี่ยออกไปเนี่ยแล้วก็นั่งรถเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนี้คือมันต้องระวังนะเพราะว่ามันมืด
ครับมันมืดใช่
ใช่ ก็ คิดเอาอะว่ากี่จะเจอกี่กี่กี่โรงเรียน
กว่าจะถึงบ้านอ่ะ
อย่างอย่างอย่างของผมเนี่ยอย่างสามเก้าเนี่ย
ครับ
ถือว่าเจอเยอะนะเจอเจอเยอะเจอเยอะ
เยอะไหมพี่
ใช่ใช่เพราะไม่
เลยอะ
เจออะไรบ้างพี่แถวนั้นนะครับ
ขึ้นทางด่วน พี่ไม่ขึ้นทางด่วนอ่ะ
ก็คือคืออย่างสามเก้าเนี่ยถ้าที่เยอะๆเลยนะก็คือชื่น
แน่นอนเลยเบอร์หนึ่ง
ชื่นเนี่ยเยอะเยอะมาก
ครับ
แล้วก็บู
บูเจอ
บูบูเนี่ยเยอะมาก
เยอะมากครับพี่
เยอะมากเยอะดิเยอะมากหนึ่งสองเก้าอ่ะ
เยอะ <laughs> บูหนึ่งสองเก้า
อ่าเยอะมากเพราะอ่าเซ็นทรัล
เซ็นทรัลลาดพร้าว
เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมของบูรณพล
ครับพี่ ครับ
บูบูเยอะมากเลยเยอะเยอะมากเลยล่ะ
ครับพี่
แล้วก็ ที่เยอะแบบเยอะๆมากๆก็เนี่ยมีสองโรงเรียนเนี้ยแล้วก็จะเจอศิลป์
ศิลป์ศิลป์นี่ศิลป์อะไรครับพี่
ศิลป์สพน
ศิลปะพระนคร
ใช่เพราะว่าเราต้องผ่าน
ก็ซอยรางน้ำตรงอนุสาวรีย์
เราต้องผ่าน
ต้องผ่านเขา
ผ่านใช่
ครับ
ก็เยอะอยู่แล้วก็หลายโรงเรียนอะเจอเยอะหลายโรงเรียนนะถ้าเราเราพูดไปเนี่ยแบบโหก็เกือบทุกโรงเรียนทุกโรงเรียนอะ
อ่าอ่าฮะ ครับ
ง่ายๆที่เรา
ทุกโรงเรียนเขาก็พร้อมเจอพี่อ่ะ
แต่ที่พี่แปงพูดเมื่อกี้ว่าถ้าไม่มายุ่งกับเราคือเราก็ไม่ยุ่ง
ใช่ถูกต้อง คือต่างคนต่างอยู่กันแต่ถ้ามายุ่งกับเราเราก็ถึงเรา
อืม ครับ เราก็เอา
เราก็เอา
อืม
ก็คือบางทีเราเจอเงี้ย เออเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรเงี้ยเราก็ไม่ยุ่งไม่อะไรต่างคนต่างนั่นแต่ว่าถ้ามามาเล่นกับเราก่อนเราก็เอาใช่
ครับ เราคืนแน่นอน อืม
คือเล่นแล้วเล่นยาวเลยล่ะ
เล่นยาวเลยพี่
เล่นยาวไม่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 คือแบบ ไม่ไม่ไม่ ตีปุ๊บแล้วก็จบไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ใช่
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องยาวเลย
<laughs> ถึงบอกเยอะ
งั้นทุกวันมาพี่ก็ต้องเจอตีทุกวันเลย
ใช่
ของพี่อ่ะ
เจอแบบนี้ทุกวันก็เจอยิง
สมมติว่าเทอมเอ่อเทอมหนึ่งสี่เดือนเนี่ย
อืม
จันทร์ถึงศุกร์พี่เจอทุกวันเลย
จันทร์ถึงเสาร์
เรียนจันทร์ถึงเสาร์ใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อต้องมีวัน วันหยุด
วันอาทิตย์วันเดียวที่ไม่เจอ
โอ้พี่เรียนหกวันเลยเหรอ
ใช่ก็รอบบ่ายไง
อ๋อ
รอบบ่ายวันเสาร์วันเสาร์เรียนครึ่งวัน
ใช่
อืม
วันเสาร์จะเรียนครึ่งวันเรียนเรียนวันเสาร์เข้าเก้าโมง
ครับ ครับ
เลิกเที่ยง
อ๋อแต่มันก็เหมือนเต็มวันแหละเพราะมันออกมาแล้วไงออกมาใช้ชีวิตข้างนอกแล้วมันก็ต้องเต็มวันนะ
ใช่ ใช่ นอกจากนอกจากเอ่อจะไปดูเจ็ดสีคอนเสิร์ตเงี้ยจะโดด
ครับ
โดด
จะโดดอ่าใช่จะดูเจ็ดสีก็ไม่เข้าเรียนก็
โดดอืม
เราจะไม่เข้าเรียนก็นักเรียนน้อยก็คือไม่มีทั้งโรงเรียนเลยเนี่ย
โดด ก็ ก็ก็อาจารย์ก็ไม่แล้วแต่ไงบางคนเขาก็มีคนเรียนก็มี
อ๋อ
คนเรียนคนเรียนคืออินไม่ใช่จะมีคนเกเรทั้งหมด ก็คือมันจะมีสมุดเล่มหนึ่งที่ผมเคยถืออะสีเขียวๆอะอันนั้นจะรวมทุกวิชา
ครับ เห็นเห็นในรูปอยู่
อ่าใช่จะรวมทุกวิชาเพราะว่า
เล่มเดียวรวมทุกวิชาเขียนหมด
ใช่ ก็คือเล่มเดียวเนี่ยคือมันเล่มใหญ่
เล่มใหญ่
เราเราจดรวมทุกวิชาเพราะว่าเออเราจะพกทีละเล่มมันไม่ได้
ครับโน้ต
ไม่ได้
เพราะเราเด็กข้างหลังเนี่ย
อ่า
รู้แล้วมึงเรียนอะไร อะไร
<laughs> ครับ
คือเวลาแบบเราผิวอ่ะเวลาผิวเนี่ยเวลาผิวเนี่ยคือเราถอดช็อปออกปุ๊บเนี่ย
ครับเราผิว
ก็ไม่มีหนังสือแล้ว
ครับ
บางทีเราก็ต้องหลอก หลอกเขาเรียกว่าหลอกหลอกตำรวจด้วยหลอกอะไรเงี้ยบางทีให้ตำรวจเห็นเอ้ยมึงนักเรียนนี่หว่า
หลอกตำรวจ ครับ
อะไรเงี้ย
อืม
มันก็คือง่ายๆดีกว่าว่า มาเรียนก็ต้องวางแผน
อืม
ใช่
กลับก็ต้องวางแผนเพราะว่าถ้าคุณไม่วางแผนนะผมบอกให้เลยคุณแม่งเลี้ยวแน่
ใช่ครับพี่ พลาดเลยแหละ
เลี้ยว
เลี้ยวเลยใช่ไหมพี่
ครับเลี้ยว
เพราะถือว่าเสี่ยงสูงไหม
เห็นเห็นพี่แปงบอกว่าพี่แปงเข้าปีหนึ่ง
ปีสามห้า
อ่าแล้วเข้ามาประมาณสักห้าสิบคนนะพี่รุ่นพี่อะ
เอ่อประมาณสี่สิบกว่าคน
มีห้องเดียวเหรอพี่แบงค์
ห้องเดียวห้องเดียว
ห้องพี่อะนะ
ช่างก่อสร้าง
ช่างก่อสร้างห้องเดียว
อืม
รอบบ่ายห้องเดียว แต่ก็พวกนี้เรียนแรกๆอะเยอะ
ครับ
แต่พอประมาณเทอมหนึ่งแม่งหายหมดอะ
เหลืออีกคน
ไม่ต้องเทอมหรอกไม่ต้องเทอมหรอกเอาแค่ประมาณเดือนหนึ่งอะ
เหลือไม่กี่คนแล้ว
เดือนหนึ่งมันก็จะเริ่มหายไปหายไปทีทีละสิบ
อื ม อื
ทีละสิบ
ม
สิบมั่งห้ามั่งสิบมั่ง พอเทอมก็เหลือประมาณ ยี่สิบกว่าคน
ครับผมถามพี่แปงนิดนึง ตอนนี้เราอยู่ในอินสมัยก่อนตอนพี่แปงเรียนนะนักเรียนที่เนี่ยมีประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่ในยุคของพี่รวมหมดเลยนะปีหนึ่งปีสองปีสามเนี่ย
ปีหนึ่งปีสาม
ครับ
ไม่ถึงร้อยคน
ไม่ถึงร้อยนะพี่ทั้งโรงเรียนแล้ว
เออไม่ถึงร้อย ทั้งโรงเรียนไม่ถึงร้อยคน
ก็ถือว่าน้อยมากนะพี่
น้อยน้อยน้อย
น้อยมากนะ
น้อย
เออ
ปีหนึ่งปีหนึ่งอ่าปีหนึ่งครับปีหนึ่งประมาณสี่สิบคน
มีกี่ช่างนะอิน
ครับ
คือ
อินกี่ช่างนะ
ช่างเดียว
ช่างเดียวปีหนึ่งประมาณสี่สิบคนสี่สิบคนเนี่ย อ่าเรียนจริงก็เหลือเหลือไม่กี่คนเหลือประมาณยี่สิบกว่าคน
ครับ
ปีสอง
ปีสอง
ปีสองก็ประมาณยี่สิบกว่าคน
ยี่สิบคน
ปีสามก็สิบกว่าคน
สิบกว่าคน โห ตีประมาณห้าหกสิบคนนะ
อ่าประมาณนั้นน่ะ
สิบคนเองอะ
ประมาณนั้นน่ะ
ก็ถือว่าน้อยแต่ว่า
น้อย
คนน้อยแต่มันมันสามารถสร้างชื่อเสียงให้สะเทือนวงการอาชีวะได้ในยุคนั้นนะเราพูดตรงๆนะพี่
ก็ จริงๆแล้วแต่ละคนก็มาแต่ละที่
เออ
มันมาแต่ละที่กันก็บางคนก็ค้างปีมา
ครับ อืม
ก็บางคนก็ มาเข้ามามสามเลยก็มี
ก็มีใช่ไหมพี่
มีมีมีเหมือนกันมันก็ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย
ครับ
เรียนมันเรียนน่ะเหนื่อยเพราะสมัยก่อนย่าผมอะยังพูดเลยบอกว่า
เหนื่อย
มึงไปเรียนหรือไปรบเนี่ย เข้าใจ
วางวางแผนการเดินทางมากกว่าวางแผนการเรียนนะ
อ่าใช่ คือการเดินทางมันไอ้การเรียนน่ะไม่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 มีอะไรมากมายแต่การเดินทางนี่ดิแม่งต้องวางแผน
อืม เพราะว่าอย่างที่บอกอะคืออินคนน้อยมีไม่ถึงร้อยมีแค่หลักสิบเองอะ
ทั้งโรงเรียน
แต่ว่าอย่างที่ผมบอกอะมันสร้าง ชื่อเสียงความเกรงขามอะ
อ่าฮะ
ในวงการซึ่งบางโรงเรียนอะมีเป็นพันนะแล้วลงคุณลงมาเทียบกับอินดิมีแค่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบอะแต่ชื่อเสียงของอินในยุคนั้นอ่ะแล้วพี่ไปแปลงเรียนก็รู้ใช่ไหมคือมันแบบ
ครับ
มันก็เขาเรียกว่ากว้างเออมันน่ากลัว
น่ากลัว
ก็สมัยสมัยนั้นนะรู้สึกว่ามันจะมีเขาเรียกว่าประเมินประเมินพวกเด็กช่าง
มันไกล ครับพี่
มันจะมีประเมินประเมินว่าอ่าโรงเรียนไหนเก่งที่สุด
มีอ่ามียุคยุคนั้นมีพี่
จ้ามันจะมียุคยุคนั้นมันจะมีแต่อินทราเนี่ยติดอันดับหนึ่งเนี่ย
ครับ ตลอด
มาตลอดเลย
ทางที่คนน้อยกว่าใครเพื่อนเลยนะพี่
เออ
คนน้อยที่สุดนะผมว่านะถ้าเทียบกับทุกโรงเรียนนะ
อือฮะ
แล้วก็ ติดชาร์ตคืออันดับหนึ่ง
อือฮึ
ติดโผง่ายๆเออ
ใช่ คือก็เหตุผลเนี่ยเหตุผลเหตุผลจริงๆว่า อ่าทำไมถึงมาเรียนอิน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงคือตอนนี้มันมี หนังสี่คิงเข้าใช่ไหมครับพี่แปง
อ่าใช่ครับใช่
ถ้าใครได้ดู teaser อันนี้เราพูดได้เพราะ teaser เขาปล่อยไปแล้วคือ teaser เขาปล่อยมามันจะมีอยู่ประโยคนึงที่ถามว่าทำไมมึงถึงเรียนอิน
อ่า
แล้วอีกฝั่งหนึ่งอินเขาก็ถามว่าทำไมมึงถึงเรียนชนคือชนก็คือประชาชื่นแล้วหนังก็ตัดไปบอกไอสัตว์กูถามมึงก่อนแต่วันเนี้ยผมอยู่กับพี่รูแปงอินสามเก้าเนี่ยก็คือผมก็ได้ถามพี่แปงแล้วว่าอยากจะรู้ว่าทำไมถึงเรียนอิน
ใช่ ครับ
เหตุผลอะไรเรียนแล้วเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้พี่แปงก็บอกว่าตอบได้ก็เลยอยากจะว่าจะถามพี่แปงเลยว่าพี่แปงนะทำไมพี่แปงถึงเรียนอินครับพี่ผมถามแทนทุกคนเลย
ทำไมเรียนอินวะ
แล้วมึงอะทำไมมาเรียนชน
ไอ้สัส
กูถามมึงก่อนนะ
ก็คือจริงๆอ่ะ ผมเนี่ย ตอนแรกเนี่ยตอนแรกคือเราไม่ได้เรียน
ครับ ครับ
เราไม่ได้เรียนเราก็ เพื่อนผมมาคนหนึ่ง
ครับ
ชื่อเจเด็ดมูลสาร
ครับพี่
ฉายาคิงคอง
คิงคอง
คิงคองคิงคองเขาอยู่สามเก้าแก๊งสามเก้า
คิงคองสามเก้า
ครับก็ แต่ตอนนี้เพื่อนผมคนนี้เขาเสียไปแล้ว
ครับพี่
เสียไปรุ่นแต่ไม่รู้รุ่นไหนนะแต่ว่าเรียนอินเนี่ยนะ
ครับ
เขาบอกเอ้ย มึงใจถึงต้องไปเรียนอินผมบอก
พูดอย่างนี้เลยพี่
ผมบอกเอ้ยทำไมใจถึงต้องไปเรียนอินด้วยวะผมก็
มึงใจถึงมึงต้องมาเรียนอิน
เออผมผมก็งงเฮ้ยตอนแรกผมว่าผมว่ากำลังตอนนั้นผมกำลังเลือกอยู่ว่าระหว่างประชาชื่น
ประชาชื่น
ประชาชื่นประชาชื่นกับอิน
ใกล้บ้าน
กับอิน
มีอยู่สองสองที่เองที่ผมเลือกตอนนั้นนะคือประประชาชื่นกับอิน
ครับพี่ ครับ
ตอนนั้นผมยังไม่รู้จักกนก
อ่
เอา
ยังไม่รู้จักกนกเพราะว่า
า
รู้จักอินเพราะว่าเพื่อนผม
ที่ชื่อคิงคองเนี่ย
อ่าที่คิงคองแล้วผมประประทับใจอยู่คนหนึ่งด้วยประทับใจคนหนึ่งที่ อ่าเขาเรียนอินแต่เป็นรุ่นพี่ผม
ครับ
อยู่รังสิต
ครับ
น่าจะเป็นน่าจะเป็นพี่แป๊ะมั้งน่าจะเป็นพี่แป๊ะน่าจะเป็นพี่แป๊ะมั้ง
ชื่อแปะใช่ไหมพี่ พี่แปะ
ขาวตาดีตีสูง
ครับ
ตอนนั้นผมไปเที่ยวงานนี้กาแฟ
เนกาแฟ
เที่ยวงานนี้กาแฟแล้วเขามากันเจ็ดแปดคนเองอ่ะ แล้วผมดูโคตรเฟี้ยวเลยว่ะแม่งแบบเฮ้ยโรงเรียนอะไรวะแม่งโคตรเฟี้ยวเลยใส่ช็อปหมดเลยเจ็ดคนเนี่ยแล้วก็ไปยืนอ่ะแล้วก็
ใส่ช็อปไปเลยนะพี่ อ่า
สปอตไลท์แม่งส่องไปที่หน้า
โอ้โหแบบแสงมันส่องมาเลยอ่ะ
อ่ะแสงมันส่องไปแล้วแล้วแล้วผมมองดูเฮ้ยเขามากันแค่เจ็ดคนเองอ่ะ
เออ
แล้วมันแล้วเขายืนยืนชี้เลยนะยืนชี้
เหรอ
ยืนชี้ยืนชี้แบบเอ้ยมาเลยคุณเข้ามาเลยปุ๊บ
ไม่กลัวใครเลย
อ่ายืนมาชี้ชี้เสร็จปุ๊บแล้วก็แบบทำเงี้ย
โอ้โห
อ่า เออทำเชือดอ่ะโอ้ยผมโอ้ยผมแม่งโคตรประทับใจเลยโอ้ยเออผมแม่งเฟี้ยวอ่ะพอออกไปข้างนอกได้ยินเสียงตุ้มตำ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 เสร็จ
<laughs> ประทับใจไหมพี่ อ่า ใส่กันแล้ว
อ่ะ ผมก็ เออเฮ้ยแม่งอยากอยากเรียนว่ะโรงเรียนนี้เว้ยแม่งเฟี้ยวเว้ยแม่งน้อยดีมันน้อยดีมาน้อยแต่ใจแม่งถึงเว้ย
เออ ครับ เออ ครับ
เราก็ พอ พอหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยปุ๊บเราก็ มาสมัคร
มาสมัคร
ก็ก่อนมาสมัครก็ผ่านมาหลายโรงเรียนแล้วล่ะ
อ่าผ่านไปโรงเรียนแล้วเราเข้าเอาที่อินเลยพี่อ่ะ
อ่าผ่านโรงเรียนหลายโรงเรียนแล้ว อ่ะมาสมัครครั้งแรกมาสมัคร
ครับ
เขาบอกมาจากกนกแน่นอนมึงมาจากกนกไม่รับไปไล่กลับเลย
ไม่รับ
พี่ก็ข้ามโก๊ะมาเพื่อสมัครเนี่ยนะ
อ่าใช่ครับก็มาจากดอนเมืองอ่ะ
อ่า
นั่งรถมาสามชั่วโมงอ่ะมาสมัคร
ก็รู้ว่าเมื่อกี้ผมก็นั่งมาพี่
อ่าสามชั่วโมงอ่ะก็
ครับ
เราเพื่อมาจะสมัครเขาก็ไล่ผมกลับ
ครับ ครับ
บอกมึงกนกแน่นอน
ครับ
ไล่ไล่กลับเสร็จปุ๊บ
ครับ
ก็มาใหม่ครั้งที่สอง
ครับ ครับ
มาใหม่ครั้งที่สองก็มาสมัครอีก
ครับ
มึงมาจากกนก
ไม่รับอีก
ไม่รับอีกเขาไล่ผมกลับอีกผมบอกโหนี่ผมมาไกลไอ้เนี่ยกว่าจะมาถึงเนี่ย
เอาเหรอ
เราก็โอเคไม่เป็นไรเรากลับ
ครับ
ผมก็มาครั้งที่สามมาครั้งที่สามเนี่ยอาจารย์
ครับ
อาจารย์นำชัย
ครับ
อาจารย์นำชัยบอกว่า มึงแม่งโคตรความพยายามสูงเลยผมก็พูดคำเดียวว่าถ้าผมไม่ได้เรียนที่นี่ผมก็ไม่เรียนแล้วที่ไหนผมก็ไม่เรียนละผมก็พูดอย่างนี้เลย
ครับ อ่านี่เหตุผลเหตุผลไง
คือผมผมก็ไม่เรียนละที่ไหนผมก็ไม่เรียนละผมอยากจะเรียนที่นี่
ครับ ครับ
ผมชอบผมว่าผมจะเรียนที่นี่แล้วเสร็จปุ๊บ
ครับ ครับ
เขาบอกว่ามึงอยากเรียนจริงเหรอ มึงไปเอาพ่อมายืนยันว่ามึงไม่ได้เรียนช่างมึงไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนกนก
อ๋อ ครับ
ผมบอกผมเรียนม สี่
ครับ
เขาไม่เชื่อ
อ่า
ผมเอาพ่อมา
ครับ
ผมก็ออกจากโรงเรียนไปไปวัดตโนดมหาสวัสดิ์บ้านผมอยู่ซอยสวนผักเสร็จปุ๊บก็พาพ่อวันที่
ครับ ครับ
พ่อ ผมว่าอยากจะเรียนโรงเรียนเนี้ยผมไปสมัครสามครั้งแล้วเขาไม่รับผม
ครับ
แต่ เนี่ยครั้งเนี้ยขอให้ผมพาผู้ปกครองไป
ครับ
เพื่อยืนยันว่าผมเรียนม สี่ จริง
ครับ
บอก โรงเรียนอะไรวะบอกอินทระ
ครับ
อยู่ตรงไหนบอกเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ตรงวัดดาวอะไรเงี้ย
ครับพี่
ก็ เอาพ่อพอพ่อมาเสร็จปุ๊บ
เอาพ่อมา
พ่อเราเข้าทางโป๊ะหน้า
ครับ
พ่อบอกโอ้ยโรงเรียนมันสวยว่ะ
อ่าพอพี่พูดงั้นเลยนะ
เออบอกสวยว่ะคลาสสิกมากเลยเก่า
สถาปัตยกรรม
เก่าเก่ามากเลยชอบอ่ะโรงเรียนเลย
ชอบ <laughs> อ๋อพ่อเห็นโรงเรียนสวย
เออพ่อ
แสดงว่าพ่อพี่ก็เป็นจุดทำให้
คือ
ต่อด้วยได้
คือคือจริงๆกับพ่อพ่อพ่อผมมาเป็นนักจัดรายการวิทยุ
อ๋อครับครับพี่
สมัยก่อนเป็นดีเจ แล้วก็แกชอบพวกพวกแบบเนี้ยพวกศิลป์ศิลป์พวกอะไรเงี้ยแกชอบแกสวย
ครับ
แต่แกก็ยังไม่รู้หรอกว่าโรงเรียนเนี้ยเกเรอะไรอะไรเงี้ยแกไม่รู้
แกไม่รู้ แกชอบบรรยากาศไง
ชอบบรรยากาศแกก็เออเรียนเลยลูกเรียนเลยเราก็เราก็เรียน
ครับ ครับ
ก็ได้เรียน
ก็ได้เรียนเลยตั้งแต่ตอนนั้น
ได้เรียน ก็ วันนั้นสมัครสี่คนมั้ง
สี่คน
อ่าแต่ได้เรียนอยู่สองคน
เพราะสาเหตุอะไรพี่
อีกสองคนต่ออีโป๊ะหนึ่งไง ช่วงนั้นมันมีมีการประท้วงกันมั้งหรืออะไรต่ออะไรแล้วก็เออโดนโดนแบบ
อ่าปีสามห้า
อันนี้ไป
อ่าครับครับ
นะแล้วก็ไม่พูดดีกว่า
ไม่พูดดีกว่าอ่าก็เท่ากับเหลือสองคน
นะ เหลือสองคน
ครับ
ก็ได้เรียน
ได้เรียนแค่สองคน
ได้เรียนแล้วก็ผมเนี่ยตอนเรียนเนี่ยเขาตอนเราเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเขาจะให้แนะนำตัว
ครับพี่
อ่าชื่ออะไร
อ่า
ชื่ออะไร บ้านอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แนะนำอ่าเราก็แนะนำตัวเองว่าเราชื่อนี้นามสกุลนี้
ครับมาจากไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ครับ
บ้านอยู่ดอนเมืองครับ
ครับ
อาจารย์นำชัยก็บอกว่า มึงไงรูแปง
เรียกเรางั้นเลยเหรอ
อ่าใช่
อ๋อคือเรียกตั้งแต่วันนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับบอกมึงไงรูแปง ผมว่าไม่เรียกผมรูแปงวะผมก็งง
อ่าอ่า
คือตอนนั้นคือเราเราผอมตัวผอม
เราผอมตัวเล็ก
ผมผมยาวกว่านี้
ผมผมผมยาวเหมือนในรูปที่เคยเห็นนะผมหยิกๆหน่อย
ใช่ใช่ใช่ผมยาวผมยาวประมาณเท่านี้
ครับครับ
ประมาณโปะไหล่แต่ถ้ายืดออกมาดึงมาจริงๆก็ประมาณเกือบครึ่งหลังอะ
ครับ
พอผมมันเป็นลอนลอนลอน
อ๋อ ผมหยิกผมหยิก
ลอนอ่าใช่
รับส่งรับส่ง
แล้วเขาประมาณขนาดนี้เขาบอกมึงอะรูแปง ตั้งแต่นั้นมาเพื่อนไดอินอะก็เรียกรูแปง
อ๋อ ครับ เรียกรูแปง
อ่าเรียกรูแปงรูแปงรูแปงมาตลอดแต่ว่าถ้าเป็นดอนเมืองเนี่ย
ครับ
เขาจะรู้จักผมในนามหนึ่งอิน
หนึ่งอิน
ใช่
เอาชื่อเล่นพี่
ใช่
พี่หนึ่งอินแต่ถ้าเพื่อนในโรงเรียนเขารู้แล้วว่ารูแปงเพราะอาจารย์ตั้งให้อืมอาจารย์นำชัย
ใช่ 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 ใช่ครับอาจารย์นำชัย
อ๋อเขาได้ฉายาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ครับ
อืม
ตั้งนั้นตั้งนั้นมาก็เพื่อนในในโรงเรียนเนี่ยก็จะเรียกลูแปงลูแปงลูแปงอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ รูแปงรูแปงรูแปงอืม
ก็เนี่ยเป็นที่มาที่ทำไมถึงทำไมถึง
เป็นที่มา ทำไมถึงเรียนอิน
ทำไมถึงเรียนอิน
อืมนี่คือสาเหตุนะ
ความพยายามสามรอบข้ามโป๊ะสาม
ใช่
เพราะว่าความอยากเรียนผมว่าหลายๆคนก็อยากรู้แหละว่าทำไมพี่แปงถึงอยากเรียนอิน
ครั้ง
อือฮึ
ก็เพราะสาเหตุนี้แหละใช่ไหมครับพี่แปงก็ตอบไปแล้ว
อือฮึ
โอ้แต่ความพยายามที่
นะครับว่า
ก็คือจริงๆอ่ะบางคนคิดว่ามาถึงสนามหลวงแล้วก็จะถึงโรงเรียนเลย
ครับ ครับ
แต่มันไม่ใช่
ไม่ใช่ครับพี่
มันมันต้องต่อรถมาอีกสามป้ายรถเมล์แล้วก็ต้องนั่งเรือข้ามมา
ครับ อืม
แล้วก็คือจริงๆอ่ะมันมันโอกาสที่เราจะเจออะไรเนี่ยหลายอย่างแล้วเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าตรงทางด้านด้านหน้าเพื่อให้เห็นว่าในในชุมชนของวัดดาว
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งสมัยก่อนก็มีวัยรุ่นเยอะวัยรุ่นวัดดาวเยอะ
วัยรุ่นวัดดาวมีปัญหากับพี่ไหมเนี่ย
ใช่ มี
อ๋อมีเหรอฮะเดี๋ยวพาไปดูพื้นที่นะพี่โหแจ๋วเลยอ่ะ
ใช่ อ่าใช่
ก็เมื่อกี้เหตุผลที่พี่แปงตอบไปแล้วนะครับว่าทำไมถึงเรียนอินก็พี่แปงก็บอกแล้วมาสมัครหลายรอบใช่ไหมพี่กว่าจะรับพาพ่อมาด้วยอะไรด้วยแล้วก็ฉายารูแปงเนี่ย
ครับใช่
อาจารย์ตั้งให้ใช่ไหมครับส่วนเรื่องราวปะทะเนี่ยผมว่าคนฟังประวัติพี่แปงเยอะแล้ว
ครับ อืม
ในหลายๆเทปหลายๆรายการใช่ไหมพี่แต่วันนี้คือเราจะมาเน้นเรื่องของสถาปัตยกรรมเก่าๆของโรงเรียนก็ทำไมถึงเรียนอินพี่แปงก็ตอบสั้นๆไปแล้วอะผมว่ามันก็ชัดเจนอะแล้วก็คอนเทนต์วันนี้มันก็น่าจะตอบด้วยตัวมันเองได้อยู่แล้วว่า
ใช่ครับ ใช่
เรียนอินเพราะอะไรอะพี่แปงก็พาตั้งแต่ลงรถสามเก้าเดินมาเรื่อยๆใช่ไหมพี่จนถึงโรงเรียนเนี่ยคือคือคำตอบอ่ะมันอยู่ในตัวของคอนเทนต์วันนี้อยู่แล้วด้วยแหละพี่แปงก็แค่ตอบเสริม
ใช่ ครับ
เฉยๆนะครับก็เดี๋ยวเราพักทานอาหารกันก่อนดีกว่า
ครับ
กินข้าวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินดูโรงเรียนเพิ่มเติมแล้วก็ชุมชนวัดดาวด้วยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวทานข้าวก่อนครับ
ครับ
ข้างบนนี่เป็นห้องพักพักอาจารย์นะครับ
ใช่เป็นห้องพัก เป็นห้องพักอาจารย์แล้วก็ เอ่อเป็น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 ห้องพักแล้วก็เป็นห้องแบบว่า เอ่อมอบตัวอะไรอย่างเงี้ยต้องขึ้นไปมอบตัวข้างบนใช่
อ๋ออยู่ข้างบนใช่ไหมพี่ อืม
งานประชาสัมพันธ์ด้วย
ใช่
พูดถึงโรงเรียนก็ไม่ไม่ใหญ่มากใช่ไหมพี่แปง
ไม่ใหญ่นะไม่ค่อยใหญ่มากแต่ว่าข้าง ตรงด้านนู้นนะมันมันจะนี่
มันลึกเข้าไปเหรอครับด้านหลังอะ
ข้างหลังข้างหลังลึก
ข้างหลังมีลึกใช่ไหมพี่
ใช่ใช่แต่ว่ามัน มันไอ้นี่คือเขาเรียกว่าไงเนี่ยมัน
แล้วออกไหนเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกนี้ออกด้านด้านนอกเนี่ย
นี่เดินออกมาใช่ไหมพี่
ด้านนอกเนี่ยเดินเข้าข้างนอก ก็คือมันตอนนี้มันเป็นมันมันกั้นมันกั้นหมดแล้วไง
ครับ
พอมันกั้นหมดแล้ว
แต่ก่อนตึกมันยังไม่ได้เยอะขนาดนี้ใช่ไหมพี่
อ่าใช่เนี่ยตึกเนี้ยตึกเนี้ยเท่านี้
ตึกนี้ก็มีอยู่นี่ก็มีเหรอครับ
อ่าใช่ ใช่
อ๋อ
นี่นี่คือทรงเอ่ออันเดิมหมดเลยทุก
หมดเดิมหมดเลยใช่ไหม
ใช่เดิมหมดเลยแต่ว่าเพียงแค่
แต่ฝั่งนี้จะเป็นของห้องพักอาจารย์หมด
ใช่เรียนเอ่อก็คือกลายกลายเป็นว่าเป็นเขามารีโนเวทใหม่แต่ว่า
รีโนเวท
อ่าเนี่ยที่เป็นมันบัวอะไรเนี่ยคือ
ยังอยู่
ยังอยู่เป็นคงเดิมอยู่เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยก็คือยังคงเดิมอยู่
คงเดิมเนี่ย
มุกเดิมอะไรเดิมหมด
ใช่ยังเดิมหมดเนี่ยทุกอย่างเดิมหมดอะแต่ว่าเขามานั่นใหม่
พี่เขาตั้งกันเดิมหมด
ใช่ แต่อันเนี้ยอันเนี้ยไม่มี ตรงนี้ไม่มีไม่มีไอ้ฝั่งนี้ก็ไม่มี
ไม่มีแน่นอน นี่มาทำขึ้นใหม่
ใช่ฝั่งนี้ไม่มี
อืม
นี่ไงก็คือคือถ้าข้างหลังข้างหลังก็คืออันนี้เลย
ฝั่งเนี้ยสมัยก่อนที่เขาบอกว่าเป็นโรงลิเกเนี่ยเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันตรงนี้มันเป็นเขื่อน
ครับ
มันมีเขื่อนใช่แล้วก็สามารถเข้าไป เข้าไปแอบได้
อ๋อ
เวลาตำรวจมาอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
เขาก็จะบอก
<laughs>
หลบไปก่อนเราก็นี้เพราะว่าออกนี่ก็ไม่ได้ทางนี้ก็ไม่ได้เพราะตำรวจเขามาอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
มา
ครับ
เราก็
ค้นโรงเรียนเหรอ
ก็มาบางทีมีแบบว่าสมมติเราไปทำผิดมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเข้ามานี่
อื
เข้ามาอย่างเงี้ยปุ๊บเขาเข้ามาแต่ว่าอาจารย์เนี่ย
ม
ถ้าเราเป็นลูกศิษย์ที่แบบเอาพูดตรงๆนะว่าเขารักเราเงี้ย เขาก็จะดึงประวัติเราออก
อืม
ดึงประวัติเราออกก็คือเขาจะไม่มีไม่มี
อ๋อไม่ใช่เรียนที่นี่
บอกว่าไม่ได้เรียนที่นี่เขาก็จะบอกว่าเด็กเด็กคนนี้ไม่ได้เรียนที่นี่อะไรเงี้ย
อืมโอเคไปครับพี่พี่แปงจะพาผมไปไหนเนี่ย
เนี่ยด้านนอกด้านนอกนี่ ด้านนอกเนี่ยคือก็คือเป็นทางเข้าไงที่บอกว่า
อ่า อ่าวัดดาว
เอ่อ เข้าจากวัดดาวเข้ามาการเดินเข้าเข้ามายังไงตรงวัดดาว
ครับ อืม ครับแต่ก่อนทางทางนี้ก็เดินได้ใช่ไหมพี่
เอ่อก่อนทางนี้ไม่ไม่ไม่ได้
ไม่มีเหรอครับ
ไม่มีมันเข้าข้างหน้า
อ๋อ
ด้านนู้น
เป็นโรงเรียนที่โคตรคลาสสิกเลยว่ะ
ก็อาคารเดิม
อืม มันมีประวัติมันเป็นตำนานมาแล้วนะพี่เนาะ
ใช่
อืม
นักเรียนน้อยด้วย